ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คุณจะได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือคนเก่าๆ คนที่คุณรอคอยนะคะ จะเดินทางมาหานะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาการหึงหวงและบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง และระวังปัญหาด้านสุขภาพสายตานะคะ แล้วก็ก้อนเนื้อเนื้องอกนะคะ ทางเดินหายใจปอดนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ คุณจะได้รับข่าวดีมีโอกาสได้ไปกินเลี้ยง งานเลี้ยงฉลอง งานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ กับเพื่อนฝูงหรือคนที่คุณรู้จักนะคะ ระวังปัญหาเก่าๆ ปัญหาเก่าปัญหาเดิมย้อนกลับมาให้คุณปวดหัวกุ้มใจ ช่วงนี้ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ ระวังเกี่ยวกับ กระดูกสันหลังนะคะ คอบ่าไหล่ และการก้าวเดินนะคะ ระวังหกล้ม ระวังเกี่ยวกับขานะคะ ในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสได้ไปหาหมอ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีส้ม สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ สอง สาม สอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ